สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า ไอ ดี ไลน์ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า ค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้มาอัปเดตกับโชคเก้าชั้น อ่า ดำชมพูค่ะ ดำชมพูนะคะ ใบเลี้ยง ใบเลี้ยงยังคงอยู่ สีก็เข้าค่ะ แต่ว่าจะ drop ไปนะคะ เพราะว่า อ่า ช่วงนี้ก็จะมีหลายต้นนะคะที่ drop ก็จะมีหลายต้นที่ drop เพราะว่าอากาศก็ อ่า ร้อนบ้างนะคะ ร้อนบ้าง ใบเลี้ยง ใบเลี้ยงยังอยู่ <laughs> ใบเลี้ยงยังอยู่ค่ะ ใบเลี้ยงยังอยู่ อ่ะ พันธุ์นี้นะคะ พันธุ์นี้ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งโต ยิ่ง ยิ่งสวย แล้วก็ยิ่งใหญ่นะคะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย อันนี้ด้านหลังใบนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้ก็ จะโดนแมลงค่ะ โดนแมลง โดนแมลงกัด น่าจะเป็นช่วงกลางคืนค่ะ จะเป็นช่วงกลางคืนแมลงเขาจะมาเยอะค่ะ ค่ะ และใบนี้นะคะ ใบนี้เป็นใบล่าสุดเลยนะคะ เป็นใบล่าสุดเลย อ่า แล้วก็ฝักเยอะมากค่ะ ฝักเยอะมาก สีจะยังไม่เข้านะคะ สีจะยังไม่เข้า ถ้าเขาเข้านะคะ เขาจะเป็นสีชมพูค่ะ อ่ะ ดูฐานรองดอกนะคะ สีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า ช่วงนี้ก็จะ drop ลงไปบ้างค่ะ อ่า ยิ่งโตใบเขายิ่งใหญ่ค่ะ ใหญ่มากๆเลย อ่า ตัวนี้ก็แม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์แล้ว มีแบ่งปันนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ไซส์แม่พันธุ์ อ่ะ เล็กลงมาอีก แต่ว่าก็อยู่ในฟอร์มกระถาง สิบห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นต้นน้องเขานะคะ ก็จะโตสวยเหมือนกัน แต่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ได้คอมแพคดีมากๆนะคะ ได้คอมแพคดีมาก ใบนี้นะคะ เป็นใบล่าสุด เป็นใบล่าสุดเลย ใบนี้ อ่า โผล่มาก่อน แต่ว่าจะเล็ก จะเล็กกว่านะคะ แล้วก็สีก็จะเข้าแล้ว สีเข้าแล้วเป็นสีชมพูนะคะ ได้ทรงคอมแพคดีมากค่ะ แม่พันธุ์ต้นนี้นะคะ แม่พันธุ์ต้นนี้เปิดที่ ห้าพัน บาทค่ะ แม่พันธุ์ต้นนี้นะคะ เปิดที่ ห้าพัน บาทค่ะ ฟอร์มกระถาง สิบห้า นิ้วนะคะ ฟอร์มกระถาง สิบห้า นิ้ว อ่ะ ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือว่าจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ